สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้กรรไกรตัดกิ่งสูงนะครับของ imax วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานกันนะครับผม อย่างกิ่งนี้เลยก่อนเลยกิ่งนี้ก่อนเลย ฉับเดียวเองครับผม ง่ายนิดเดียวออกแรงน้อยมาก ระวังด้วยนะครับ ถ้าตัดไปแล้วร่วงใส่หัวนี่ อันนี้ผมไม่รู้นะ ง่ายง่ายจริงๆง่ายจริง แค่นี้เอง นี่ ตัดกิ่งเตี้ยก็ได้กิ่งเล็กกิ่งแห้งได้หมดครับ กิ่งเล็กก็ตัดง่ายครับ
มี
เดี๋ยวเรามาดู การตัดกิ่งกิ่งใหญ่ดีกว่าใช่
ใหญ่ๆใช่ไหมครับมาไป
ตัดกิ่งใหญ่เอากิ่งไหนดี
นี่ก็ได้เนี่ยโอ้เนี่ยได้จะได้อยู่
ตัดได้เหรอ
ลองดูลองดู
เป็นกิ่งอันนี้ไม่ได้กิ่งแห้งนะ น่าจะตัดยากแต่ลองตัดดู
อ่า อ่า
ตรงไหนก่อน
กลางเลยตรงกลางเลยก็ได้ นั่นแหละครับ
นี่นะ ตรงนี้เนาะ
อ่าใช่
ขออนุญาตนะครับ ตัดเลยนะ
อ่า โอ้โห
ง่ายจริงง่ายจริง
ยอด
ง่ายง่ายจริง หลุดเลยอะ หลุดมาเลยอะ ตัดง่ายมาก
ลองตัดต่อดีกว่าลองตัดต่อดีกว่า
ตรงไหนก่อน
อ่า
นี่เหรอ ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ อือหือ
ร่วงหมดเลยทั้งใบทั้งกิ่ง
ตัดซอยเลยซอยเล็กๆข้างล่าง ที่ตัดลงมา
นี่ ได้หมดเลย
อืม
ออกแรงนิดเดียวเอง ออกแรงไม่เยอะเลยปรับขนาดก็ได้ เก็บได้
อืม พกง่ายเลยอย่างงี้
ใช่ จะตัดแค่กิ่งสั้นๆ
อ่า
ตัดกิ่งสูงยืดออกแค่นั้นเอง
อือหือ
ไม่มีอะไรเยอะเลย ง่ายด้วยเบาด้วยผมชอบตรงนี้แหละ ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ เนี่ยเก็บได้
ไหนไหนว่า ลองตัดโชว์นี่หน่อยดีกว่าเนี่ยอ่ะกิ่งนี้เลย
นี่เดี๋ยวตัด ให้อีกรอบหนึ่งจะได้เห็นใกล้ๆด้วยกี่ไกลไป
ปรับให้มันเป็นอันเล็กก็ได้นะครับปรับให้มันเป็นอันสั้นก็ได้
หนึ่ง สั้น ใช่ ไประยะใกล้ประมาณเนี้ย เราปรับให้มันสั้นได้ สองข้างมีปุ่มให้กดปุ๊บปรับระดับ
อืมง่ายๆ
ง่าย
โอเคมา
มาตัดดู ใกล้ๆเลย ชึบนิดเดียว
เอาหนาๆน่ะหนาๆน่ะ
ไม่ได้ออกแรงเยอะเลยอันนี้นะหนาๆนะ
อ่า
ดู
อ่า
นี่แค่นี้เอง
โอ้โห คมจริงๆเลย
ไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะเลย แค่นี้เอง
อ่าเป็นไงดีนะ
ดีครับดีนี่ดีมากท่าน
โอเค
เห็นการใช้งานแล้วผมรีวิวการใช้งานมันดีจริงอันนี้บอกตรงๆปรับขนาดได้อะไรได้ แบบนี้น้ำหนักเบาด้วยคมรับรองครับของ imax อันนี้ก็ Made in Japan นะครับ เหล็ก SK5
อืม
ด้านของวัตถุดิบ ของใบมีดแล้วก็เหล็กนะครับผสมกับ น่าจะพลาสติก ในการจับที่มันดูแบบไม่ลื่นมันลื่นไม่หลุดมือดี อย่างนี้ นี่ครับ